สวัสดีทุกๆคนด้วย เราจะมาเอาสร้อยคอนี้ นะ ใช่ไหม งั้นเราจะเอา มันก็จะได้หนู หมูใช่ไหม ใช่หมูเปล่าเนี่ย อ๋อนี่หมู ผิด ก่อนแรกเราจะมาเอาอันนี้ก่อนนกผสมกับ Robux แต่ Robux ผสมกับนกก็ได้นะ มันก็เหมือนกันอะ นี่เข้าไปแล้วก็จะตัวลอยแบบนี้ ให้เรา บินไป ที่ไหน ถ้าคนไหนหาไม่เจอ เดี๋ยวทำให้ ให้เรามาตรง ให้ตรงนี้หน่อยนี่ไง อ่ะ หาอันนี้ใช่ไหม ให้เราไปทางซ้ายเลย ซ้ายสุด อันนี้ให้เรามาตรง ขวาเดินเข้าไป อันนี้นะ ให้เราเดินไปทางซ้าย ซ้ายสุด อ่ะ อันนี้มัน มีสร้อยคอด้วย ให้เราไปที่หนึ่ง อันนี้ให้เราไปที่อันตรงกลางนะ อันตรงกลาง อันนี้ก็ตรงกลางนะ นี่ตรงกลางและนี่ก็ตรงกลาง อันนี้ก็ให้ไปซ้ายสุด และเราก็จะเจอ ใช่แล้วเราตาย เอาใหม่เอาใหม่ นะ ไปที่เดิม เมื่อกี้ไปกดผิดมั้ง น่าจะไปกด reset ตัวละครมั้ง ไม่ น่าจะใช่นะ อ่ะ ตอนแรกให้เราไปที่เดิมเลย ซ้ายสุด ขวาสุด ให้เราไปซ้ายสุด และก็ไปทางตรงกลาง อันนี้ให้เราไป ตรงกลาง ให้เราไป มิสเตอร์วิกปะ ใช่ถูกแล้ว โอเค แล้วเราก็จะเจอแท่นกลับตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เราเก็บไปแล้วเราก็จะมองไม่เห็น แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บก็จะเห็นเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะอยู่ตรงกลาง โอเคนะ โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะท่านผู้ชมทุกคน